เรามาทำงานปั้นแบบลอยตัวกันเลยค่ะ อ่า วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้ดินน้ำมันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดินน้ำมันเนาะที่เป็นแบบก้อนนะคะ แล้วก็เป็นแบบแท่งๆเอาไว้ตกแต่ง เราจะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เป็นฐานเอาไว้ด้านล่าง เพราะว่างานปั้นแบบลอยตัวเนี่ยจะต้องมีฐานอยู่ด้านล่างนะคะ เราก็จะใช้ขวดยาคูนะคะ หรือว่าขวดนมเปรี้ยวนะคะ อะไรก็ได้เนาะ นำมาเป็นวัสดุที่เป็นโครงสร้างนะคะ ด้านใน แล้วเราก็จะเอาดินน้ำมันนะคะ ยึดตัวขวดกับตัวถาดนะคะ ให้ติดกัน เพื่อไม่ให้มันขยับไปมาได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ดินน้ำมันนะคะ ค่อยๆปิดให้ไม่เห็นขวดเลยเนาะ เราก็จะปิดปิดด้วยดินน้ำมันนะคะ ค่อยๆกดลงไป อันนี้จะเป็นวิธีการปั้น เขาเรียกว่าการปั้นโดยการเพิ่มนะคะ ก็คือเพิ่มจำนวนดินน้ำมันเข้าไปเรื่อยๆนั่นเอง เราก็จะค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดนะคะ ทีละนิด แล้วเราก็จะใช้นิ้วมือของเรานะคะ ทำการเกลี่ยให้ดินน้ำมันมีความเรียบขึ้นนะคะ เสร็จแล้วตรงส่วนที่เราอยากจะเพิ่มเติม อยากจะให้ใบหน้าของตัวตุ๊กตาหรือว่าตัวที่เราจะปั้นเนี่ย มีโครงสร้างที่มันนูนขึ้นมา เราก็จะเพิ่มส่วนที่เป็นส่วนที่นูนขึ้นมานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูจูนก็จะมาปั้นเป็นรูปหมีภูกันเลย อ่า หมีภูนะคะ ตัวก็จะเป็นสีเหลืองนะ เราก็จะมาปั้นส่วนใบหน้ากันก่อน ก็จะปั้นใบหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นจมูกนะคะ แล้วก็เป็นปากนะ แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือนะคะ ในการปั้นเนี่ย ช่วย เขาเรียกว่าช่วยติดให้ดินน้ำมันเนี่ย มันมีความผสานกันในส่วนที่เป็นรอยต่อนะคะ เราก็ใช้เครื่องมือปั้น อาจจะเป็นเครื่องมือปั้นที่หาซื้อ หรือว่าเป็นเครื่องมือปั้นที่เราหาได้โดยรอบๆตัวเรา ของที่มีอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัดหรือว่าไม้จิ้มฟันหรือว่าเป็นพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ มาใช้แทนเครื่องมือปั้นที่เราไม่มีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะนำออก อ่ะ เมื่อกี้มีการนำเข้าแล้วก็มีการนำออกนะคะ จะใช้วิธีการขูดเอาออกด้วยเครื่องมือนะคะ ขูดแล้วก็กดลงไป เอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกมาค่ะ นี่ก็เป็นส่วนที่เป็นส่วนเสื้อนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมสีสันลงไป ทีนี้ก็แล้วแต่นักเรียนเลยว่าจะทำเป็นรูปอะไรนะคะ ก็ปั้นไปตามรูปแบบที่เราอยากจะปั้นเลย แต่จริงๆแล้วก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะปั้นเป็นรูปอะไรนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูโครงสร้างนะคะ แล้วก็ขึ้นโครงสร้าง แล้วก็เลือกสีสันนะคะ ตามใจชอบหรือว่าตามรูปแบบของรูปนั้นๆที่เราจะปั้นเลย อันนี้เราก็จะมาปั้นส่วนประกอบที่เป็น อันนี้จะเป็นที่ใส่น้ำผึ้งนะ อ่า เราก็จะปั้นแบบกลมๆ คือวิธีการที่เราจะปั้นเนี่ย เราจะใช้วิธีการตัดทอน นั่นก็คือปั้นแบบง่ายๆ ใช้รูปทรงที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตง่ายๆ วงกลม วงรีนะคะ หรือว่าปั้นเป็นเส้นๆ นำมาม้วนนำมาประกอบกันเป็นสี่เหลี่ยม เนี้ยเราก็ทำส่วนที่เป็นแขนนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นกลมๆ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยกดๆให้มันเป็นเหลี่ยมๆหน่อย แล้วก็เพิ่มเติม อ่า ลงไปตรงส่วนที่เป็นแขน แล้วเราก็ทำแขนนะคะ นี่อาจจะปั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดลงไป ต่อเติมเพิ่มเติมลงไปนะคะ ประกอบทำให้เกิดเป็นรูปร่างขึ้น นี่ก็ใช้เครื่องมือในการปั้นมาช่วย ทำให้มีข้อแขนชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มรายละเอียดนะคะลงไป ทำให้รูปปั้นของเรานะคะ ดูมีชีวิตมากขึ้น แล้วก็เก็บรายละเอียดตรงรายละเอียดที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้ อาจจะนอกเหนือจากรูปภาพที่เราเคยเห็นก็ได้ อาจจะใช้จินตนาการของเราเพิ่มเติมลงไปก็ได้นะคะ ก็เพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติมตกแต่งลงไป เห็นไหมคะว่าเราใช้ดินน้ำมันเป็นเส้นๆเล็กๆก็ได้ จริงๆแล้วดินน้ำมันก็ไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็เลือกใช้ เห็นไหมคะ ปั้นเล็กๆก็ใช้ดินน้ำมันเพียงแค่นิดเดียว อ่า แล้วเราก็ตกแต่งเพิ่มเติมอันนี้จะเป็นตัวผึ้งนะคะ นำมาประกอบ อ่า เสร็จแล้ว นี่เลย ผลงาน